ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 รายวัน แม็กซ์ เอเบอร์ผู้จัดการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกวางแผนเปิดการเจรจากับมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเตะวัย 25 ปี สามารถสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ เนื่องจากสัญญาของเขากับคริสตัลพาเลสจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์สกายสปอร์ตเยอรมัน ท็อตแนมฮอสเปอร์พยายามจะปล่อยตัวอีฟบิซูมากองกลางทีมชาติมาลีออกจากทีมในเดือนมกราคม แต่เนื่องจากสัญญาของแข้งวัย 29 ปี จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์สโมสรอาจใช้ออปชั่นขยายออกไปเพิ่มอีก 1 ปี หากไม่สามารถหาผู้ซื้อได้ เดอะไทมส์ แอสตันวิลล่าได้แจ้งไปยังลิเวอร์พูลว่าพวกเขาต้องการส่งฮาวิเอลเลียตกองกลางทีมชาติอังกฤษชุดU21 กลับต้นสังกัดในเดือนมกราคมนี้ หลังจากยืมตัวมาใช้งานในถิ่นวิลล่าพาร์คตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีมทอล์ก อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวโรดริโกปีกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดวัย 24 ปี และราฟาเอลเลอาปีกทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลานในวัย 26 ปี เป็นเป้าหมายระยะยาวในแนวรุก แต่เวลานี้พวกเขายังไม่ต้องการมองหาการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ คอร์ตออฟไซด์ ดอนกาเบอร์ประธานบริหารของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยืนยันว่าทางลีกพร้อมต้อนรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย 33 ปีอย่างเต็มที่ หากเจ้าตัวตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูล Fox Sports สตุตการ์ดกำลังให้ความสนใจในตัวกอนซาโล กาเซียกองหน้าดาวรุ่งของเรอัลมาดริดแม้จะรู้ดีว่าการดึงดาวยิงชาวสเปนวัย 21 ปีรายนี้จะเป็นงานที่ยากลำบากสกายเยอรมนี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความสนใจจะสัญญากับเซคิโอ รามอสอดีตกองหลังทีมชาติสเปนซึ่งปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังแยกทางกับมอนเทเร่ทีมในลีกเม็กซิโกเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ESPN บอร์นมัธได้ล็อกเป้าฟิลิปโอเตเล่ปีกของ FC บาเซลในวัย 26 ปีไว้เป็นตัวตายตัวแทนหากพวกเขาต้องเสียอองตวนเซเมนโยออกจากทีม ทีมทอล์ก เบรนแนนจอห์นสันปีกความเร็วสูงของท็อตแนมฮอสเปอร์มีชื่ออยู่ในลิสต์การเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ของคริสตัลพาเลสโดยดิอีเกิลส์หวังจะดึงดาวเตะทีมชาติเวลส์วัย 24 ปีเข้ามาช่วยทีมลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเดอะเทเลกราฟ ท็อตแนมสเปอร์เตรียมทุ่มค่าเหนื่อยระดับทะลุเพดานสโมสร เพื่อคว้าตัวอองตวนเซเมนโยปีกทีมชาติกาหน้าของบอร์นมัธในวัย 25 ปี หวังปาดหน้าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลทีมทอล์ก เชลซีขึ้นแท่นตัวเต็งคว้าตัวคิสมิธกองกลางดาวรุ่งวัย 19 ปีของอาเซตอักมาโดยแข้งตุรกีทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ยังเป็นที่สนใจของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีไอ ความสนใจที่นิวคาสเซิลมีต่อดายานเมทาลีกองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีของตูลูสอาจเป็นสัญญาณสิ้นสุดเส้นทางการค้าแข้งของฟาเบียนแชร์ประกันหลังจอมเก่าในวัย 33 ปีที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าฟุตบอลอินไซเดอร์ นิคลาส ฟูคลุกกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เอซีมิลานพิจารณาคว้าตัวในเดือนมกราคมเนื่องจากดาวยิงชาวเยอรมันวัย 32 ปีต้องการย้ายออกจากถิ่นลอนดอนสเตเดียมกาเซตตาเดลเลสปอร์ต คริสตัลพาเลสกำลังให้ความสนใจในตัวซาชาโบอี้แบ็คขวาของบาเยิร์นมิวนิกในวัย 25 ปีซึ่งคาดว่าจะย้ายออกจากทีมดังบุนเดสลีกาในช่วงเดือนมกราคมนี้ฟาบริซิโอโรมาโน เวสต์แฮมยูไนเต็ด ลาซิโอ และเอซีมิลานต่างให้ความสนใจในตัวอันเดรีย ปินามอนติกองหน้าทีมชาติอิตาลีวัย 26 ปีของซัสซูโอโล กาโชเมคาโต นอตติงแฮมฟอเรสต์ชื่นชอบฝีเท้าของเจมส์ การ์เนอร์กองกลางของเอฟเวอร์ตันแต่โอกาสการย้ายทีมเดือนมกราคมของแข้งวัย 24 ปีดูจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากเขาเป็นตัวหลักที่ลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับท็อฟฟี่เดลี่เมล สิงห์บลูเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งเครื่องเพื่อคว้าตัวโนอาซาดีกี้กองกลางทีมชาติดีอาร์คองโกของซันเดอร์แลนด์ในวัย 20 ปีหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการเริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งที่อังกฤษฟุตบอลอินไซเดอร์ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่บน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม